ากนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสไปที่ต่างๆเขาประทับใจอะไรบ้าง ถามถามเลยครับครับในอุดรธานีรวมถึงแฟนคลับ สาวๆอุดรธานีน่ารักไหมครับ
ไอ้ยา
ผมรักคุณ
เราพูดซะยาวเลยนะฮะอ่ะเราก็ถามบ้างฮะ
ค่ะ แล้วก็อยากจะถามคุณ Makoto นะคะว่าอยากให้เล่าถึงผลงานล่าสุดนะคะที่เป็นภาพยนตร์ที่แสดงร่วมกับคนไทยค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยมีความยากง่ายไหม
あえーとまあ、タイで初めて、あのータイの映画に、えー出演するんですけども、セブンデイズという、
เล่นหนังไทยเป็นครั้งแรก
えー来月の頭からあの撮影に入るんで、
เดือนหน้า
ทำไมเสียง
อะไรวะ
あのー皆さん、あの劇場に足を
ใหญ่จังเงี้ย
ผู้ชายไง
運んでください。
อะไรวะ อ่าไม่ไม่ดังค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเรื่อง Seven Days เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของคุณ Makoto ในประเทศไทยนะคะตั้งนับตั้งแต่ต้นเดือนหน้าก็จะเริ่มถ่ายทำแล้ว พอเข้าโรงแล้วก็ยังไงทุกคนอย่าลืมไปชมกันที่โรงภาพยนตร์แล้วก็เชียร์กันด้วยนะคะ
ครับผมนี่นะครับ แล้วตอนนี้อย่างที่บอกไป
เอานั้นถ่าย
ที่ประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้เนี่ยนอกจากลูซิเฟอร์แล้วนะฮะ
ไม่อะ เมื่อยมากเลยอะ แกช่วยฉันหน่อยสิ
มีผลงานอะไรอีกบ้างครับ
ทริคทริคเพลงใหม่ของเขา
ที่ Makoto ทำอยู่นะฮะ
えーと、リシフェル以外であのトリックというバンドをやって、えー今回あのプロモーションできた帰ったその日にまたコンサートが日本であります。
จะมีคอนเสิร์ต
แล้วนะคะก็มีวงดนตรีชื่อวงพริกนะคะ
เออทริค
ซึ่งในวันที่คุณ Makoto กลับไปถึงญี่ปุ่นเนี่ย
จะมีคอนเสิร์ต
ครับ
เครื่องลงตอนเช้าเย็นวันนั้นจะมีคอนเสิร์ตของพริกที่
เออโ
ครับ
ญี่ปุ่นในเย็นวันนั้นเลยค่ะ
ห
โอ
ค่ะ
ไม่ซ้อมเหรอ
้
ตารางงานแน่นมาก
ใช่ใช่ครับผมนะครับ ถามนิดนึงถามนิดนึงแฟนคลับเยอะแบบนี้
แก่ขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย แก่ขึ้นเหมือนกันนะ
แก่ขึ้นแต่หน้าก็ยังหล่ออยู่นะ
ถามคุณมาโกโตะหน่อยฮะว่า
เออ แก่แต่ก็หล่อ
ไอ้ยาตัวเล็กมากอ่ะ
สเปคผู้หญิงเขาเป็นยังไง
เขาไม่มีสเปคนี่
ถามถาม คนคนชอบคนชอบ
Makoto さんのタイプはどんな女性ですか？
うーん、
เอาตัวเล็ก
เขาบอกเขาไม่มี
秘密。
ความลับค่ะ
เนี่ยเป็นความลับนะครับเป็นความลับนะครับอ่านะครับพูดถึง
ทำไมเขาตัวเล็กจังเลย
เขาตัวเล็ก
อ่าผลงาน
แกฉันใส่ส้นสูงจะสูงกว่าเขาฉันบอกแล้วใช่ไหม
อ่าภาพยนตร์ใช่ไหมฮะเมื่อกี้นี้คุยถึงภาพยนตร์ที่
งานอะไรอีกคะที่
ได้มาเล่นที่เมืองไทยไปไงมาไงถึงได้มาเล่นภาพยนตร์ที่เมืองไทยครับและเล่นคู่ใครภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีเนื้อเรื่องเป็นยังไงบ้าง
映画のことですが、どういうところで映画したい
あのーえっと、去年から、えータイでお芝居がしたいってことを、えースタッフのみんなにあの話をしていた矢先に、えーちょうど、あのーまあ、熱烈的にあのオファーをかけてくれた監督さんと脚本家の方がいて、その作品がセブンデイズでした。
ค่ะก็คือเมื่อปีที่แล้วนะคะคุณ Makoto ได้เอ่ยกับทางทีมงานว่าอยากจะลองแสดงหนังไทยดูนะคะแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยทางผู้กำกับก็ได้ให้การติดต่อมาแล้วก็แสดงให้ความสนใจกับคุณ Makoto มากอยากจะให้ไปร่วมงานมากคุณ Makoto ก็เลยรับเล่นหนังเรื่องนี้ค่ะ
ครับผมนะครับแล้วบทที่ได้เล่นได้รับเล่นเนี่ยเป็นบทยังไงฮะ
ค่ะ
เรื่องราว
えーと、設定があの僕の実際と一緒で、あのミュージシャンで、えー日本のミュージシャンなんですけど、えー日本のミュージシャンで自分に、まあ、架空なんですけど、実の、まあ、兄がいて、その兄がタイの人と結婚してて、自分が日本であの恋愛に失恋して傷を癒すために、その兄の奥さんのそのタイの家族のところに足を運んで、まあ、療養するっていう。そこであの、まあ、お盆のなのかかんにちょっと不思議な体験をしてしまうっていう映画の、あのストーリーですね。はい。
บทในเรื่องของคุณ Makoto นะคะก็จะแสดงเป็นนักดนตรีชาวญี่ปุ่นซึ่งบทนี้ก็ใกล้เคียงกับตัวเองมากเพราะว่าถูกเขียนขึ้นมาให้ใกล้เคียงกับคุณ Makoto ที่สุดนะคะแล้วก็ในเรื่องเนี่ยนักดนตรีชาวญี่ปุ่นท่านนี้เนี่ยก็คืออกหักค่ะที่ญี่ปุ่นคราวนี้พออกหักเสร็จปุ๊บก็เลยหลบมาพักใจที่ประเทศไทยเพราะว่าพี่ชายในเรื่องเนี่ยนะคะแต่งงานกับสาวไทย
ครับ อ๋อ
พอหลบมาพักใจที่เมืองไทยเนี่ยในช่วงที่อยู่ที่เมืองไทยก็ได้เจอกับประสบการณ์ลี้ลับประสบการณ์ทางวิญญาณนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่คนไทยเชื่อว่าวิญญาณบรรพบุรุษจะกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดพอดีค่ะ
อ๋อนะครับเป็น หนังแนวสยองขวัญนิดนึง
あのまあ、ももともと、えー監督さんと話し合って決めた、
จริงๆแล้ว
あのエンディングがあるんですけど、えー自分がまあさらに
ค่ะ
怖い世界に連れて行きたいので、監督さんにそのアイデアを出したらそれが通って、もうさらなる衝撃の、あのストーリーになってます、エンディングが。
ค่ะเรื่องนี้นะคะคุณ Makoto บอกว่าตอนจบเนี่ยคุณ Makoto ได้มีส่วนคิด ตอนจบของเรื่องนี้ด้วยค่ะแล้วก็ไอเดียของคุณ Makoto เนี่ยก็ถูกใช้เป็นตอนจบของเรื่องนี้คือคุณ Makoto อยากจะให้มันจบแบบ อึ้งทึ่งน่ากลัวมากขึ้นค่ะ
อ๋อนี่ครับปรบมือให้เลยครับผมนี่